สวัสดีครับมื้อนี้เสาร์วันที่ยี่สิบ ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ นะครับตอนนี้ผมออกจากอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับ เพื่อจะไปจังหวัดขอนแก่นนะครับ เอาตอนเช้าๆนะครับยังบ่เคยรีวิวให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อนะครับตอนเช้าๆเป็นถนนโล่งๆถนนสวยๆยามมื้อเช้านะครับ เอามื้อนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับเอารีวิวนะครับช่วงจากอำเภอเชียงยืนนะครับเด้อไปถึงจังหวัดขอนแก่น นะครับประมาณยี่สิบกว่ากิโลนะครับ เอานะครับเดี๋ยวรีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับจะแล่นเร็วจังหน่อยนะครับ เอานะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงอำเภอเชียงยืนนะครับ อ่า จะเข้าจังหวัดขอนแก่นนะครับ ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสองนะครับก็ เป็นซีเลนแหละครับตลอดแล้วนะครับจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมาจังหวัดขอนแก่น นะครับก็ถือว่าเป็นถนนดีแหละครับซีเลนนะครับ ทางละสองเลนนะครับแล้วก็มีไหลทางอีกนะครับ นะครับก็ถือว่าปลอดภัยนะครับในการขับขี่ นะครับ เบื้องถนนแล้วนะครับตอนเช้าๆนี่คือแม่นฝนตกนะครับ นะครับกับมีหมอกจักน้อยครับเอาบรรยากาศนะครับนี่ เอาโค้งครับบริเวณนี้โค้ง นะครับโค้ง เอานี่เห็นปั่นจักรยานออกกำลังได้ครับเด้อนี่ เอา เช้าๆครับ อันนี้เป็นไฟแดงนะครับ บริเวณนี้ไฟแดงเดี๋ยวไฟเขียว นะครับไฟเขียว ไฟเขียวพอดีครับ บ่รู้ว่าจะทันบ่นะครับเพราะว่ามีรถใหญ่อยู่ทั้งหน้านะครับเอาทันอยู่ครับ นะครับเข้าไปขวามือเป็นอำเภอซ้ำสูงนะครับ อำเภอซ้ำสูงนะครับ หรือตำบลเสือเฒ่าจังหวัดมหาสารคามนะครับตำบลเสือเฒ่าอำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม แล้วก็ไปอำเภอซ้ำสูงนะครับจังหวัดขอนแก่นเลี้ยวขวาเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าผมจะตรงไปจังหวัดขอนแก่นนะครับ ถือว่า เรามีความเจริญแหละครับสองข้างทางนะครับบ้าน เรือนของประชาชนก็สิ หลายนะครับ ถือว่าหลาย แน่นเลยครับ อันนี้ ลุงหานค้าไม้เก่าเฮ็ดเฮือนเลยครับเป็นเฮือนนอกดาว นะครับเฮือนนอกดาวมีหลายครับเลยนะครับลุงหานไม้เก่านะครับหลังงามๆนะครับ ออกจากอำเภอเชียงยืนมาบ่ไกลนะครับ อยู่ตำบลเสือเฒ่านะครับ วิถีชีวิตนะครับตอนเช้าๆนะครับของพี่น้องตามถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสองนะครับ จากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ไปจังหวัดขอนแก่นนะครับ กาฬสินธุ์ขอนแก่นนะครับกับประมาณเจ็ดสิบห้ากิโลนะครับ สองข้างทางนะครับผู้บ้านเรือนนะครับเจริญเหมือนแล้วครับ อันนี้เป็นตำบลกู้ท่องนะครับ ตำบลกู้ท่อง อำเภอเชียงยืนนะครับจังหวัดมหาสารคาม นะครับ วันนี้ผมจะไปธุระที่จังหวัดขอนแก่นนะครับมาแต่เช้าจังหน่อยนะครับ เอาที่โอกาส รีวิวถนนให้พี่น้องเบิ่งนะครับ รีวิวหลายเทื่อแล้วครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสองนะครับ แต่ว่าตอนเช้าๆแบบนี้นะครับก็ให้รีวิวพี่น้องเบิ่งจักเทื่อนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับ หกโมงกว่าๆครับ หกโมงกว่าๆนะครับ แล่นสะดวกสบายครับเพราะว่าซีเลนนะครับ แล่นบ่ต้องระวังรถสวนนะครับก็ เบิ่งแต่รถหลังนะครับ กับรถอยู่ข้างๆถนนนะครับ แล่นเลนซ้ายนะครับเพราะว่าเลนขวานี่เพิ่นจะเตือนตลอดว่า เลนขวามีไว้ให้แซงเท่านั้นนะครับ เวลาแซงแล้วเขาเลนซ้ายอันนี้คือตามกฎจราจรนะครับ นะครับอันนี้เป็นรถสิบล้อนะครับผมจะออกไป เพื่อจะแซงกับเขาเลนขวา นะครับเป็นตำบลกู่ทองนะครับ อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามอยู่ครับ นี่ครับขอนแก่นตรงไปนครราชสีมาตรงไป นะครับ ถือว่ารถบ่หลายครับตอนเช้าๆถนนโล่งนะครับ นะครับโล่งสวยงามเลยนะครับ บ้านเมืองเพ็ง ตำบลกู่ทองอำเภอเชียงยืนนะครับจังหวัดมหาสารคาม อันนี้เป็นบ้านกู่ทองนะครับเป็นตำบล นะครับตำบลกู่ทองกาซิมี ร้านอาหารนะครับ ที่มี คนนิยมก็คือ ขนมจีนกู่ทองนะครับที่บ้านกู่ทอง นะครับขนมจีนกู่ทองเพิ่นจะเปิดอยู่สองสาขานะครับ คนละฝากถนนนะครับ สาขาเดิมเพิ่นจะอยู่ถนนฝั่งนี่แหละครับฝั่งซ้ายที่ผมแลนอยู่นี่ นะครับแต่ว่าอีกสาขาหนึ่งเพิ่นจะเปิดอยู่ตรงข้ามกันนะครับอยู่ฝั่ง ขวามือนะครับออกจากขอนแก่นมานะครับ คนนิยมครับหลายหลายครับอาหารร้านอาหารกู่ทองเนี่ยมายามใดในรถเต็ม นะครับนี่ครับเป็น สาขาเก่าครับนี่แต่เช้าๆก็ยังมีคน จอดกินอยู่ครับนี่เป็นสาขาใหม่นะครับนี่เด้อนี่ นะครับเอา ข้ามนี้ไปนะครับเป็นห้วยเล็กๆนะครับจะเป็นเขตแบ่งเขตระหว่างจังหวัดขอนแก่นกับจังหวัดมหาสารคามนะครับ นี่ครับห้วยน้อยๆเลยครับ นี่ครับสะพาน ข้ามมานี่จะเป็น อ่าเขต จังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นตำบลโคกศรีนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เป็นบ้านพรมนิมิตรนะครับบ้านพรมนิมิตร ตำบลโคกศรีนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ห่างจากจังหวัดขอนแก่นกับประมาณสิบสองกิโลเมตรนะครับจากนี้ไปนะครับ เดี๋ยวจะมีไฟแดงอยู่ข้างหน้ามองนี่ถ้าพอสังเกตนะครับจะพอเห็นพอมันโค้งนะครับ ก็สังเกตป้ายนะครับ เอาเป็นไฟเขียวพอดีครับ ไฟเขียวพอดีบริเวณนี้นะครับบางเที่ยผู้บ่เคยมาก็สิบ่รู้จักว่ามีไฟแดงนะครับ ก็ต้องสังเกตป้ายนะครับเพิ่นบอก อันนี้เป็นบ้านพรมนิมิตรนะครับ เป็นตำบลโคกศรี อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับปั๊มน้ำมันเชี่ยวนะเปิดตลอดเลย เอาบาทนี้จะเป็น สะพานข้ามลำน้ำพองนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำพอง นี่ครับเป็นสะพานข้ามแม่น้ำพอง นะครับนี่ลำน้ำพองอันนั้นเป็นวัดสองค้อนนะครับที่มองเห็น ข้ามมานี่จะเป็นตำบลบึงเนียมนะครับบ้านนี้ นี่ครับด้านนี้เป็นบ้านท่าหินอันนี้เป็นบ้านบึงเนียม ตำบลบึงเนียมนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ บ้านท่าหินอยู่ซ้ายมือนะครับบ้านบึงเนียมอยู่ขวามือนะครับ อันนี้จะเข้าขอนแก่นถือว่าเป็น ชานเมืองเลยครับเพราะว่า ความเจริญออกมา หลายครับสองข้างทางนะครับตำบลบึงเนียมนี่ครับ นี่ครับ ถนนนี่ก็จะเป็นหกเลนนะครับ รองรับของชุมชนนะครับ สองข้างทางก็เต็มแล้วครับบ้านปั๊มปตทนะครับ นะครับ เกาะกลางถนนก็สิปลูกต้นคูนนะครับ ใหญ่แล้วครับต้นคูนก็ได้ ต้นคูนต้นอื่นๆแน่นะครับ เต็มหมดแล้วครับตำบลบึงเนียมบ้าน ชิมพี่บ่ครับบริเวณนี้ แต่ว่าก็ ชุมชนออกมา สองข้างทางนะครับปั๊มน้ำมันก็หลายนะครับปั๊มเชลปั๊มบางจากปั๊มข้านเทค นะครับ นครราชสีมานี่จะออกซ้ายนะครับเด้อ จะออกซ้ายเพื่อเข้าถนน อ่าเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับไปถนนมิตรภาพนะครับออกซ้าย นะครับ ถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับหรือถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสามศูนย์ นะครับอ้อมเมืองขอนแก่นนะครับเกือบห้าสิบกิโลมาได้ครับ เมืองขอนแก่นทางเลี่ยงเมืองนี่นะครับผมจะ เอ่อเข้าเลนซ้ายนะครับ เพื่อผมจะออกไปทางจังหวัดอุดรธานีนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสอง นะครับจะลอดใต้ ทางเลี่ยงเมืองเลยครับเป็นทางเลี่ยงเมืองครับที่ยกระดับนี่ นะครับถ้าทางหลวงหมายเลขสิบสองก็สิพูดแล้วครับเข้าไปเมืองขอนแก่น นะครับประมาณจักหกกิโลนะครับเข้าตัวเมืองขอนแก่นแต่ว่าผมบ่เข้าไปนะครับเพราะว่า นะครับ รถก็หลายไฟแดงก็หลายผมก็เลยสิออกถนนเลี่ยงเมืองนะครับ ออกถนนเลี่ยงเมืองไปทางนี้นะครับ อ่าเป็นถนนเลี่ยงเมืองก็จะไปเข้า โอ้โอ้ โอ้มา มาเดินอยู่จังใดเนาะนี่เนาะ โอ้บ่เห็นรถบ่เห็นเลยครับ เดินถือไม้อยู่คน มาหาป่าบ่ครับโอ้ผมก็ เกือบบ่เห็นเมื่อกี้นี่ โอ้ต้องระวังครับ เพราะบางที่ขาดบ่ถึง เอาผมเข้าถนนเลี่ยงเมืองแล้วนะครับ อันนี้คือถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ อ่าหรือถนน ทางหลวงหมายเลขสองสามศูนย์นะครับ นะครับเป็นถนนรอบเมืองขอนแก่น นะครับถ้าเลี้ยวซ้ายเข้าไปนี่ก็สิกลับเข้าไปจังหวัดกาฬสินธุ์ไปนครราชสีมานะครับ ผมจะตรงไปนะครับเพื่อไปจังหวัดอุดรธานี นะครับนี่คือถนนเลี่ยงเมืองกับเป็นสี่เลนนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับเป็นสี่เลน นะครับอ้อมเมืองขอนแก่นประมาณสี่สิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับผมเคย ขี่รถรีวิวแล้วก็จับกิโลเมตรได้ประมาณ สี่สิบหกกิโลกว่าๆนะครับประมาณสี่สิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าไกลเลยครับเดินทางได้ข้ามจังหวัดพุ่นละนะครับ เอาเบื้องถนนเลี่ยงเมืองนะครับตอนเช้าๆนะครับ ยังบ่เคยรีวิวพี่น้องเบิ่งจักเทื่อครับตอนเช้าๆมื้อนี้มาขอนแก่นแต่เช้านะครับหกโมงเดี๋ยวนี้หกโมงกว่าๆครับก็จะรีวิวพี่น้องเบิ่ง บริเวณนี้นะครับสองข้างทางนะครับ ก็ โอ้บ้านคนออกมาหลายแล้วครับส่วนมากก็เป็นบ้านนะครับแล้วก็รีสอร์ทนะครับ นะครับเป็นรีสอร์ทอันที่มองเห็นเป็นตึก นะครับคือ อ่า สหกรณ์เครดิตยูเนียนนะครับนี่เด้อสาขาขอนแก่นครับนี่ สหกรณ์เครดิตยูเนียนยูเนียนนะครับ สาขาขอนแก่น นะครับก ทางนี้สิเป็นรีสอร์ทหลายนะครับ พี่น้องมาขอนแก่นถ้าบ่อยากพักในเมืองแออัดก็มา แถวถนนเลี่ยงเมืองนะครับจะมีรีสอร์ทหลายนะครับแล้วก็เป็นรีสอร์ทที่ดีนะครับผมก็เคยพักนะครับ เช่นราชิการีสอร์ทนะครับประมาณห้องละห้าร้อย บาทนะครับ กับโอ้ห้องใหญ่ครับ มาพักครับบ่แออัดแล้วก็ สบายสบายครับแบบอากาศโล่งๆนะครับ บ่หนาแน่นคืออยู่ในเมืองนะครับพี่น้องมาพัก แถวถนนเลี่ยงเมืองก็ได้นะครับเด้อราคากับบ่แพงนะครับ นี่ครับแมนเมิดครับนี่สายลมรีสอร์ทนะครับ สายลมรีสอร์ทนะครับ โล่งครับถนนเศร้าๆบ่มีรถแล่นอันนี้ราชิการีสอร์ทนะครับ นี่ครับ ราชิการีสอร์ทนะครับเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับห้องละประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยประมาณห้าร้อยครับ ห้องใหญ่ๆครับ ซ้ำอยู่เฮือนหมดละห้องบักใหญ่ สะอาดสะอ้านครับ ผ้าปูเตียง นั้นสีขาวนะครับ ในโซนสีขาวสะอาดดีครับผมเคยเข้าพักอยู่ครับ ผมจะเดินทางเข้า เมืองขอนแก่นนะครับแต่ว่าผมออกมาด้านนอกๆนะครับผมบ่พาตัวเมือง นะครับผมที่ถนัดทางเลี่ยงเมืองครับขอนแก่น นะครับผมหลีกไฟแดงครับเพราะว่าในตัวเมืองเนี่ยไฟแดงหลายๆครับ นะครับเวลาเฮาด่วนๆก็ เฮ็ดให้ช้าได้นะครับ ออกถนนเลี่ยงเมืองนะครับแม้นว่าสิไกลแต่ว่าเฮาก็สามารถแล่นเร็วได้ครับ บางเที่ยก็ ประหยัดเวลาก็เข้าตัวเมืองนะครับเข้าตัวเมืองใกล้อยู่แต่ว่าก็ติดไฟแดงนะครับ ไฟแดงหลายบางเที่ยก็ทำให้เสียเวลาหลายกว่าแล่น ออกถนนเลี่ยงเมืองนะครับหรือบายพาส ผมก็เลยออกบายพาสตลอดนะครับ อันนี้เป็นบ้านนะครับบ้านจัดสรรทั้งหมดนะครับนี่บ้านเปี่ยมสุขนะครับ เพิ่นสร้างบ้านขายพี่น้องก็มาอยู่หลายแล้วครับ ก็บ่ไกลจากตัวเมืองขอนแก่นครับ เข้าไปขอนแก่นถ้ามีทางลัดไปกับประมาณห้าหกกิโลนะครับ แต่ว่าถ้าอ้อมเลี่ยงเมืองก็ไกลยักหน่อยนะครับ เอาพี่น้องปั่นจักรยานเด้อนี่ได้ออกกำลังกายครับ ด้านหน้าจะเป็นไฟแดงนะครับไฟแดงจะเลี้ยวซ้ายจะเข้าจังหวัดขอนแก่น นะครับเป็นเขตของตำบลศิลานะครับ ตำบลศิลาจังหวัดขอนแก่นตำบลศิลาเป็นตำบลใหญ่ครับ ถ้าตรงไปก็โอ้แล้วครับไปถนนมิตรภาพเข้าขอนแก่นที่เก่า นะครับถ้าเลี้ยวขวาจะไปอำเภอกระนวนนะครับ อำเภอกระนวนหรืออำเภอน้ำพองนะครับ หรือไปวัดพระธาตุขามแก่นนะครับ นี่ครับไปน้ำพองเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาไปน้ำพองไปกระนวน นะครับ หนึ่งศูนย์สองเจ็ดเป็นทางหลวง ชนบทครับเลี้ยวขวามือนะครับ ผมจะตรงไปนะครับจะไปเข้าถนนมิตรภาพนะครับเพื่อจะเลี้ยวซ้ายเข้า ตัวเมืองขอนแก่นนะครับ รอไฟแดงจักหน่อยครับ อันนี้เข้าขอนแก่นนะครับนี่เข้าไปทางตำบลศิลานะครับ กับประมาณบ่ไกลครับเข้าไปจักหน่อยห้าหกกิโลก็เป็นแล้วครับเป็นตัวเมืองขอนแก่น นะครับด้านนี้ไปอำเภอน้ำพองนะครับ บ่ไกลครับไปช่วงนี้ประมาณสามสิบกว่ากิโลครับบ่เกินนะครับประมาณนี้นะครับ เอาตอนเช้าๆครับ ตอนเช้าๆของถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ เอาไฟเขียวแล้วครับ รถบ่หลายครับ ตอนเช้าๆเนี่ยก็รถบ่หลาย นะครับรถ แต่ว่าสายมาจะหลายครับ ต่อไปชุมชนก็สิขยายออกมาพี่แหละครับออกมาถนนเลี่ยงเมืองนะครับเพราะว่านี่ปั๊มน้ำมันก็มาแล้วครับนี่ อันนี้เป็นปั๊มน้ำมันพีที่นะครับอันนี้ใหญ่เติบครับปั๊มน้ำมันพีที่ อยู่ถนนเลี่ยงเมืองนะครับใหญ่เลยครับนี่มีห้องน้ำมี ร้านอาหารใหญ่เติบครับ พีทีนะครับ ประมาณหกโมงกว่าๆครับ ประมาณหกโมงกว่าๆนะครับ หกโมงกว่าๆ เดี๋ยวผมแซงไปครับเป็นแลนสายจังหน่อย ผมกำลังพาพี่น้องวิ่งอยู่ถนนเลี่ยงเมือง ขอนแก่นนะครับ ถนนรอบเมืองถนนเลี่ยงเมือง นะครับถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสามศูนย์นะครับ เพิ่นจะมีเลขกำกับไว้นะครับกรมทางหลวงบนถนนนะครับ ถนนเส้นนี้ก็มีเลขกำกับนะครับเป็นถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสามศูนย์นะครับ นะครับหรือเรียกเข้าใจง่ายว่า ถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับเศร้าๆนี่ครับหมายเลขสองสามศูนย์ เป็น สี่เลนครับบางช่วงก็เป็นหกเลนนะครับ แล้วก็มีหม่องกลับรถ ตลอดเส้นทางนะครับ ตลาดนัดวัวควายบ่ครับนี่ โอ้แม่นครับตลาดนัดวัวควาย ขอนแก่น อยู่ถนนบายพาสนะครับ ตลาดนัด โคกระบือนะครับ วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ อยู่ถนนบายพาสขอนแก่นนะครับ อยู่ตำบลศิลานะครับ รถหลายๆเมื่อกี้นะครับ นี่ครับเพิ่นทั้งหม่องกลับรถทั้งหม่องนั้นกว้างนะครับขยายได้กว้างนะครับเพราะว่าเนื้อที่หลายนะครับ อันนี้เป็นสะพานข้ามทางรถไฟนะครับ โมเมนต์สะพานครับเป็นถนนยกระดับ ข้ามทางรถไฟครับบริเวณนี้ นะครับอันนี้เป็นทางรถไฟนะครับอยู่ข้างล่างที่ออกมาจากขอนแก่นจะไปหนองคายนะครับ นี่ครับทางรถไฟเป็น ชุมชน ทางรถไฟนะครับนี่ ข้ามทางรถไฟ มาจากกรุงเทพหมดแล้วครับพาจังหวัดขอนแก่นมาที่ขึ้นไปจังหวัดหนองคายนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าถนนมิตรภาพจะเข้าตัวเมืองขอนแก่นนะครับ นะครับลงมานี่นะครับทางยกระดับข้ามทางรถไฟข้าวเดียวก็ต้อง เอ่อเขาเล่นไว้นะครับเพราะว่าป้ายเขียวๆมาถึงป้ายเขียวๆนี่จะเป็นเลี้ยวเลยครับ ฮอดป้ายแล้วเลี้ยวเลี้ยวเลยนะครับเพราะนั้นก็พอพอบริเวณจะถึงป้ายก็ต้องเข้าเลยครับแถบซ้ายเลย ตรงไปจะไปชุมแพนะครับแล้วก็ไปจังหวัดอุดรธานีนะครับ แต่ว่าผมจะเข้าตัวเมืองขอนแก่นนะครับผมจะเลี้ยวซ้าย นะครับเพื่อไปเชื่อมกับถนนทางหลวง แผ่นดิน หมายเลขสองนะครับหรือถนนมิตรภาพนะครับ ถนนมิตรภาพจะมาจากจังหวัดสระบุรีนะครับ เขาโคราชนะครับขอนแก่นพุ่นแหละครับไป อุดรธานีไปสิ้นสุดอยู่จังหวัดหนองคายนะครับ นี่ครับผมขอมาเชื่อมนะครับ ผมมาเชื่อมกับ ทางหลวง หมายเลขสองนะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหรือถนนมิตรภาพ ตอนเช้าๆนะครับถนนยังโล่งอยู่นะครับถนนเส้นนี้เพิ่นจำกัดความเร็วนะครับ นะครับ อ่าถ้ารถ ของผมนี่เป็นปิกอัพกะบ่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าแล่นเกินนั้นนะครับเพิ่นก็สิจับความเร็วนะครับ จับตรวจความเร็วนะครับเพิ่นก็สิ คันแล่นเกินนะครับเกินแปดสิบเพิ่นก็สิ ใส่กล้องจับนะครับก็สิมี ส่งทางไปรษณีย์นะครับถ้าเฮาผิดกฎเพิ่นนะครับ นะครับเสียค่าปรับทางไปรษณีย์นะครับทุกมื้อนี้ทันสมัยครับ กรมทางหลวงบนทันสมัยครับจำกัดนะครับเพราะว่าจะเข้าตัวเมือง จะเข้าตัวเมืองนี่ แล่นเร็วบ่ได้ครับแล่นร้อยแล่นหยังนี่รถหลายนะครับ เพราะว่าถ้า มีหยังมามันเบรกบ่อยู่นะครับมันรถมันหลายนะครับเพิ่นก็เลย ให้แล่นแปดสิบนะครับเด้อแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เพิ่นจับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ยามมื้อคืนแม่นบ่มีรถบ่มีล่านะครับเห็นรถว่างๆพี่น้องสิเหยียบร้อยซาวนี่ก็บ่ได้ครับเพิ่นจับคือเก่า นะครับ เพราะจำกัดความเร็วอยู่ที่แปดสิบกิโลเมตร เท่านั้นนะครับ เข้าตัวเมืองขอนแก่นเจริญครับมีห้างโลตัสแมคโครนะครับแถวนี้เด้อ เอาเป็นสาขาสองสาขาสามแล้วครับโลตัสแมคโครนะครับเพราะว่าขอนแก่นนี่เป็นจังหวัดใหญ่ครับ เป็นจังหวัดที่ใหญ่แล้วก็ เจริญเร็วครับเป็นศูนย์กลางของภาคอีสานนะครับเพราะว่าอยู่ใจกลางภาคอีสานพอดีนะครับ บางคนก็ว่าเมืองหลวงของภาคอีสานแหละครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ ศูนย์ร่วมอยู่นี่นะครับศูนย์ร่วมการศึกษามหาลัย นะครับหรือการสาธารณสุขนะครับมีโรงพยาบาลใหญ่ๆนะครับ โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ ขอนแก่นโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นโรงพยาบาลเอกชนนะครับอีกหลายนะครับ ผู้คนก็นิยมมาเอาไฟเขียวแล้วครับบัดนี้ ไฟเขียวแล้วครับผมก็ เอาไฟเขียวนะครับ ค่อยๆไปครับเพราะว่าเพิ่นจำกัดความเร็ว นะครับมาถนนเส้นนี้ฟ้าวบ่ได้ครับ <laughs> จะฟ้าวบ่ได้นะครับต้องไปตาม อ่า เพิ่นบอกนะครับแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่ครับเพิ่นเฮ็ดเส้นขาวไว้จังซี่นะครับ จำกัดเส้นขาวอย่า ไปแซงกันนะครับอย่าไปเปลี่ยนเลน นะครับค่อยๆไปนะครับนำกัน โอ้ตึกเกิดขึ้นหลายครับบริเวณด้านขวามือจะเป็นมหาลัยขอนแก่นแหละครับ มหาลัยขอนแก่นนะครับ ข้างหน้าจะเป็นไฟแดงนะครับไฟแดงเดี๋ยวผมจะเลี้ยวเข้ามหาลัยขอนแก่น นะครับพอเลี้ยวเข้ามหาลัยขอนแก่นแล้วผมก็นี่ขอจบการรีวิวตรงไฟแดงตรงนี้นะครับเด้อ เอา ผมก็จะขอจบ อ่า ไว้ ตรงไฟแดงตรงนี้แหละครับอันนี้ไฟแดงนะครับจะเลี้ยวขวากับเข้ามหาลัยขอนแก่นนะครับ ผมจะเลี้ยวขวานะครับเพื่อเข้ามหาลัยขอนแก่นนะครับ ขอจบไว้ซ้ำนี้นะครับเอาขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมไฟแดงนี่มีกล่องนะครับเด้อ พาไฟแดงหรือนั่นกล้องที่เอาเลยครับเนี่ย สามตัวนะครับ จับ ในเมืองอันตรายครับ โอ้ในเมืองนี่ถ้าพาไฟแดงนี่อันตรายนะครับเพราะฉะนั้นต้องปฏิบัติตามกฎ นะครับเพราะว่าเพิ่นใส่กล้องจับนะครับ กล้องซูมมาเห็นหมดครับเห็นหอดผู้ขับนะครับเห็นหอดหน้าผู้ขับนะครับ เพราะนั้นต้องระวังครับเอาขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับที่ติดตามและชมนะครับ สวัสดีครับ